กฏแห่งกรรม เรื่อง อธิษฐานจิตคิดดีไว้เสมอ ความสุขเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา และจำเป็นอย่างยิ่งต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ทุกๆคน เพราะถ้าหากว่ากายและใจไม่มีความสุขแล้ว ไม่ว่าจะทำภารกิจการงานใดๆ ก็ยากที่จะประสบความสำเร็จได้ ดังนั้น จึงเป็นหน้าที่ของมนุษย์เราที่จะต้องแสวงหาความสุขที่แท้จริงให้กับตนเอง ในเมื่อร่างกายยังต้องชำระล้างให้สะอาดทุกวัน จิตใจก็จำเป็นต้องมีการชำระให้สะอาดและบริสุทธิ์ผ่องใสทุกวันเช่นกัน ใจที่ผ่องใสย่อมนำความสุขมาให้ และยังเป็นทางแห่งมหากุศล เป็นเครื่องนำพาสัตว์โลกไปสู่สุคติภูมิ และนำทุกชีวิตไปสู่เป้าหมายอันสูงสุด คืออายตนะนิพพาน ดังนั้นจึงต้องหมั่นเจริญสมาธิภาวนา หมั่นฝึกฝนอบรมใจ ให้นิ่งให้บริสุทธิ์ผ่องใส เพื่อจะได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง และเข้าถึงเป้าหมายอันสูงสุดของชีวิตกันทุกคน มีพุทธภาษิตในอิทธสูตรความว่า ดูก่อนคฤหบดี ธรรมห้าประการที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ หาได้โดยยากในโลกห้าประการเป็นไฉน คืออายุวรรณะ สุข ยศ และสวรรค์ ดูก่อนคฤหบดี ธรรมะห้าประการนี้แล น่าใคร่ น่าพอใจ หาได้โดยยากในโลก เรามิได้กล่าวว่าจะพึงได้ เพราะเหตุแห่งความอ้อนวอน หรือเพราะเหตุแห่งความปรารถนา ถ้าธรรมะห้าประการนี้น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ หาได้โดยยากในโลก จะได้เพราะเหตุแห่งความอ้อนวอน หรือเพราะเหตุแห่งความปรารถนาแล้วไซ ในโลกนี้ใครจะพึงเสื่อมจากอะไร ความสำเร็จสมปรารถนาในชีวิตไม่ได้เกิดจากการสวดอ้อนวอน แต่ต้องประกอบไปด้วยเหตุคือการสั่งสมบุญ แล้วตั้งความปรารถนาอธิษฐานจิต การอธิษฐานจิตเป็นการวางผังความสำเร็จให้กับชีวิต ถ้าหากให้แรงอธิษฐานเกิดผลโดยพลันนั้น ต้องหมั่นสั่งสมบุญไว้มากๆ บุญที่เราสั่งสมจะกลายเป็นบุญบารมีที่สุขใสสว่างมีอานุภาพ คอยส่งฤทธิ์ส่งเดชให้สมความปรารถนาในทุกสิ่ง การอธิษฐานที่ถูกวิธี ไม่ใช่ไปอธิษฐานกับภูเขาต้นไม้ เจ้าทรง ผีสางเทวดา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ การกระทำเช่นนั้นเป็นการอ้อนวอนเพื่อให้เกิดผลดี มีแต่จะทำให้กลายเป็นคนเลื่อนลอย หวังพึ่งแต่สิ่งภายนอกเท่านั้น ถ้าหากว่าระลึกถึงบุญกุศลและความบริสุทธิ์ที่เคยได้สั่งสมมานับภพนับชาติไม่ถ้วน รวมทั้งอานุภาพของพระรัตนตรัยที่ไม่มีประมาณ นึกถึงสิ่งประเสริฐเหล่านี้แล้วอธิษฐานจิต ตั้งความปรารถนาในสิ่งที่ดีงาม ในที่สุดก็จะสมปรารถนา ข้ามพ้นอุปสรรคทุกอย่าง และประสบความสำเร็จอย่างเป็นอัศจรรย์ ดังนั้น พระบรมศาสดาครั้งที่ยังเป็นสุเมธดาบส ซึ่งเมื่อได้รับพุทธพยากรณ์จากสมเด็จพระทีปังกรพุทธเจ้าแล้ว จึงนึกถึงอธิษฐานบารมีทันทีว่า ภูเขาหินศิลาแท่งทึบตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ไม่สะเทือนด้วยลมและแดด ย่อมตั้งอยู่ในที่เดิมฉันใด ท่านต้องไม่หวั่นไหวในความตั้งใจจริงตลอดกาลทุกเมื่อฉันนั้น การอธิษฐานเป็นการตั้งความปรารถนาที่เกิดจากฉันทะ เมื่อจิตที่บริสุทธิ์โดยการอ้างถึงความดีที่ได้กระทำมาแล้ว เพื่อเป็นเหตุหนุนนำให้เกิดความสำเร็จ เป็นการอ้างสิ่งที่มีอยู่จริงมาช่วยตนให้สำเร็จ เปรียบง่ายๆก็คือการอ้อนวอนเสมือนขอให้คนอื่นมาช่วย ซึ่งอาจจะช่วยได้บ้างหรือไม่ได้บ้าง ตามแต่อารมณ์และความสามารถของคนที่จะมาช่วยเรา แต่การอธิษฐานเป็นการทำด้วยตนเอง พึ่งตนเองให้เป็นไปตามที่ตนต้องการ การอ้อนวอนคือการอยากได้โดยไม่ประกอบเหตุและไม่ประกอบความเพียรในทางที่ชอบที่ถูกต้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าหากความอยากนั้นมีมากๆ ก็จะกลายเป็นความโลภซึ่งมีกิเลส คือตัณหาเป็นเครื่องหนุน สำหรับบุคคลที่มีคุณงามความดี เขาย่อมไม่กลัวหรือกังวลต่อภัยใดๆ เพราะมั่นใจในผลแห่งความดีที่ได้กระทำมา หากมีเหตุร้ายเกิดขึ้น บุญหรือคุณความดีที่ทำมา ย่อมช่วยให้เขานั้นพ้นจากภัยต่างๆได้ หรือถ้าเป็นภัยร้ายแรงถึงชีวิตเขาย่อมไม่กลัว และไม่สะทกสะท้านต่อมรณะภัยนั้นๆ เพราะคุณความดีเปรียบเสมือนนาวาธรรมะ ย่อมนำไปสู่สุคติอย่างแน่นอน ดังเรื่องในอดีตที่เกิดขึ้นมีว่า ในสมัยหนึ่ง ผู้คนเป็นจำนวนมากต่างค้าขายกันทางทะเลโดยใช้เรือลำใหญ่ ครั้งหนึ่งขณะที่เรือออกทะเลไปได้7 วัน เกิดพายุใหญ่ได้ซัดคลื่นใส่เรือทำให้เรือนั้นอับปาง ทุกคนในเรือต่างพากันนึกถึงเทวดาของตน ได้แต่ร้องคร่ำครวญอ้อนวอนต่างๆนานา ขณะนั้นนั่นเองมีบุรุษคนหนึ่งคิดได้ว่า เรามาประสบภัยร้ายแรงเช่นนี้ ไม่มีสิ่งอื่นใดที่จะช่วยได้แน่นอนนอกจากความดีที่ได้กระทำมาเท่านั้น เขาจึงรีบนึกถึงความดีอีกทั้งนึกถึงสรณะและศีลอันบริสุทธิ์ที่ตนรักษามาดีแล้ว ไม่หวาดกลัวต่อพญามัจจุราชอีกต่อไป ด้วยรู้ว่าความดีของตนเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งแก่ตนและจะพาไปสู่สุคติได้ เขาจึงได้นั่งสมาธิประดุจเป็นพระฤาษีบำเพ็ญตบะ มหาชนเห็นอาการของบุรุษนั้นต่างก็ถามกันว่าทำไมท่านไม่กลัวล่ะ บุรุษนั้นก็ตอบว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายเราไม่กลัวภัยนี้ เพราะในวันที่ขึ้นเรือมานี้ เราได้ถวายทานแด่หมู่ภิกษุสงฆ์อีกทั้งได้รับสรณะและศีลจึงไม่กลัวในความตาย มหาชนจึงถามว่า ข้าแต่นาย ก็สรณะและศีลสมควรแก่พวกข้าพเจ้าหรือไม่ บุรุษนั้นก็ตอบว่าสมควรอย่างยิ่ง ธรรมะเหล่านี้ย่อมสมควรแก่พวกท่านทั้งหลาย มหาชนจึงขอสรณะและศีลกับมหาบุรุษนั้นเนื่องจากคนบนเรือมีเป็นจำนวนมาก มหาบุรุษจึงแบ่งคนเป็นกลุ่มๆกลุ่มละ100 คนรวม7 กลุ่ม ต่อจากนั้นก็ได้ให้สมาทานศีลห้ามหาชนกลุ่มแรกๆก็ได้รับสรณะและศีลขณะที่น้ำท่วมถึงข้อเท้า กลุ่มที่สองยืนอยู่ในน้ำที่ท่วมถึงเข่ากลุ่มที่สามยืนอยู่ในน้ำที่ท่วมถึงสะเอว กลุ่มที่สี่ยืนในน้ำที่ท่วมถึงสะดือ กลุ่มที่ห้า ยืนอยู่ในน้ำในระดับหน้าอก กลุ่มที่หกยืนอยู่ในน้ำที่ท่วมถึงคอ และกลุ่มที่เจ็ดซึ่งเป็นกลุ่มสุดท้ายที่ได้รับศีลในขณะที่น้ำกำลังไหลเข้าปากตนเอง เมื่อมหาบุรุษให้ทุกคนรับศีลห้าแล้วก็ประกาศว่า สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งของพวกเราไม่มี ขอพวกเราทั้งหลายจงรักษาศีลให้บริบูรณ์เถิด เมื่อคนเหล่านั้นละจากโลกนี้ไปแล้วก็ได้ไปบังเกิดในภพดาวดึงส์ เพราะอาศัยศีลที่ตนรับไว้ก่อนที่จะละจากโลกนี้ วิมานของเทวดาเหล่านั้นบังเกิดขึ้นเป็นหมู่เป็นคณะเดียวกัน มีวิมานทองของมหาบุรุษผู้เป็นอาจารย์ มีประมาณ100 โยชน์อยู่ในท่ามกลางวิมานทั้งหมด เทพที่เหลือเป็นบริวารของเทพบัณฑิตอาจารย์นั้น ผู้คนทั้งหมดรอดจากอบายภูมิก็ด้วยอานุภาพแห่งบุญที่เกิดจากการสมาทานศีล นั่นคือเกิดจากอำนาจบุญไม่ได้เกิดจากการอ้อนวอนแต่อย่างใด ในพระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้อ้อนวอนแต่สอนให้พึ่งตนเอง โดยนึกถึงคุณงามความดีที่ตนได้กระทำไว้ดีแล้ว และตั้งจิตอธิษฐาน ประพฤติมั่นในทางแห่งความดีนั้น ทั้งนี้ต้องประกอบเหตุคือมีบุญกุศลเป็นต้นทุนก่อน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนให้พุทธบริษัทระลึกว่า ผู้มีศรัทธาพึงอ้อนวอนโดยชอบอย่างนี้ว่า ขอเราจงเป็นเช่นพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเถิด เพราะท่านเสมือนเป็นตราชูเป็นมาตรฐานของภิกษุสาวก ถ้าเป็นหญิงผู้มีศรัทธาก็พึงอ้อนวอนขอให้เป็นเช่นภิกษุณีเขมาและอุบลวรรณาเถรี และถ้าเป็นอุบาสกก็ขอให้เป็นเช่น จิตตคฤหบดีหรืออุบาสิกาก็ขอให้เป็นเช่นอุบาสิกาขุชชุตตราเป็นต้น นักสร้างบุญบารมีทั้งหลายควรที่จะทำอย่างบัณฑิตผู้รู้ทั้งหลายนั้น ที่ท่านได้ทำไว้เป็นแบบอย่าง ยามประสบทุกข์ภัยในชีวิต ก็ให้นึกถึงการกระทำความดีที่เคยกระทำเอาไว้แล้ว ทุกครั้งที่มีโอกาสกระทำความดี ก็ให้อธิษฐานจิตกำกับไว้เสมอ อธิษฐานบารมีของเราจะได้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น เราได้กระทำความดีสร้างสิ่งที่ดีๆงามมากมายให้เกิดขึ้นแก่โลกใบนี้จงควรหมั่นระลึกถึงความดีเหล่านั้น บุญกุศลจะได้เกิดขึ้นตลอดเวลา เมื่อใจเป็นบุญเป็นกุศล นึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็สมปรารถนา ฉะนั้นให้ตั้งใจกระทำความดีให้เต็มที่แล้วจะสมปรารถนากันทุกคนนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ